จิตรกรรม ได้ปรากฏจิตรกรรมฝาผนังเนื่องในพุทธศาสนาที่เจติยสถาน หรือถ้ำที่มีการใช้สอยเนื่องในพุทธศาสนาแห่งหนึ่ง คือแหล่งโบราณคดีถ้ำสิงห์ บ้านบันนังลูวา หมู่ที่ 2 ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา จิตรกรรมฝาผนังถ้ำสิงห์เป็นภาพพระพุทธเจ้าปางมารวิชัย ภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่ง เป็นแถวเบื้องซ้ายและขวา มีสาวกนั่งประนมมืออยู่ พระพุทธเจ้าปางลีลา และมีรูปผู้หญิงยืนเป็นหมู่สามคน สีที่เขียนเป็นสีดินเหลืองเป็นหลัก ซึ่งประกอบด้วยสีน้ำตาลและแดง เพื่อแยกน้ำหนักอ่อนแก่ ตัดเส้นด้วยสีดำ ส่วนสีเขียวปรากฏให้เห็นในภาพ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังเนื่องจากปฏิกิริยาทางเคมีของสารที่ผสมอยู่ในสี นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ภาพเขียนสีเหล่านี้เป็นฝีมือสกุลช่างท้องถิ่นที่ได้รับอิทธิพลด้านรูปแบบของภาพจากอินเดีย และน่าจะเป็นภาพเขียนสมัยศรีวิชัยตอนปลาย คือราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ภาพเขียนสีทั้งหมดนี้ในปัจจุบันลบเลือนไปตามสภาพธรรมชาติ ประติมากรรม เป็นศิลปะที่พบในทางภาคใต้ ในสมัยศรีวิชัยมีการนับถือพุทธศาสนาแบบนิกายมหายานเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้พบงานประติมากรรมในรูปแบบของนิกายมหายาน เช่น การสร้างพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระพุทธรูปรุ่นแรกๆ ที่พบก็คือมีอิทธิพลของศิลปะอมราวดีและศิลปะคุปตะมาจากอินเดีย และต่อมาก็มีลักษณะพื้นเมืองมากขึ้น ช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ได้รับอิทธิพลศิลปะของเขมรเข้ามาปรากฏ เช่น พระพุทธรูปนาคปรก พบที่เมืองไชยา พระพุทธรูปในสมัยศรีวิชัย เกศมาลาเป็นต่อมสั้นคล้ายสมัยทวารวดี แต่ขมวดพระเกศเล็กละเอียดกว่าในสมัยทวารวดี ส่วนใหญ่มีไรพระศก พระนลาฏเรียบ พระโขนงโก่ง พระพักตร์แบนเหมือนในสมัยทวารวดี พระโอษฐ์ไม่แบะ สังฆาฏิยาวลงมาใต้พระถัน บัวรองฐานกลีบใหญ่ ในสมัยนี้มีพระพุทธรูปน้อย และมีพระโพธิสัตว์มาก เพราะว่าเป็นคติของมหายาน ซึ่งนับถือพระโพธิสัตว์เป็นสำคัญ และพบได้ทางปักษ์ใต้ ซึ่งมีจังหวัดสุราษฎร์ นครศรีธรรมราช สงขลา และในทางภาคเหนือพบได้ในจังหวัดมหาสารคาม มักจะเป็นของขนาดเล็ก
ปางที่พบด้วยกันมีทั้งหมด 6 ปาง 1. ปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร ทำด้วยโลหะ 2. ปางลีลา ทำด้วยโลหะ 3. ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ ทำด้วยโลหะ 4. ปางโปรดสัตว์ ทำด้วยโลหะ 5. ปางประทานอภัย ทำด้วยโลหะ 6. ปางนาคปรก ทำด้วยโลหะ โบราณวัตถุแบบศรีวิชัย บางชิ้นก็พบในที่ไกลเป็นต้น ประติมากรรมที่เชื่อกันว่าเป็นรูปพระเมตไตรยโพธิสัตว์ตามลัทธิมหายาน แต่ปัจจุบันก็มีผู้เสนอว่าอาจเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งแสดงปางประธานปฐมเทศนา พบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และพระพิมพ์ที่พบส่วนมากมักทำด้วยดินดิบ เป็นของที่แตกหักง่าย คงไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาดังพระพิมพ์ดินเผาหรือโลหะ สันนิษฐานว่าคงทำตามลัทธิมหายาน สถาปัตยกรรม ยุคศรีวิชัย ช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 พบได้ในภาคใต้ของประเทศไทย ไม่ทราบศูนย์กลางของอาณาจักรที่แน่ชัด และมีการสร้างสถูปไว้ที่เมืองสำคัญ ลักษณะของสถาปัตยกรรม เนื่องจากศรีวิชัยเป็นอาณาจักรในแถวเกาะสุมาตรา บาหลี ชวา บอร์เนียว รวมทั้งดินแดนอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย จึงได้รับอิทธิพลสถาปัตยกรรมจากชวา โดยมักทำเป็นมณฑปที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ยอดเป็นสถูป องค์เจดีย์เป็นแปดเหลี่ยมย่อมุม และมีทิศตั้งซ้อนอยู่ ก่อด้วยอิฐชนิดไม่ถือปูน ต่อมาได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนาจากลังกา จึงเกิดสถูปแบบลังกา ซึ่งมีลักษณะทรงกลมฐานบัวคว่ำ มีองค์ระฆังลักษณะคอดเข้า เช่น พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ดังนั้น ลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัย โดยภาพรวม คือการสร้างสถูปทรงมณฑปให้มีฐานและเรือนธาตุรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนยอดเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม และฐานปากระฆังสร้างขึ้นเป็นชั้นลดหลั่นกันไป มีเจดีย์ประดับมุม และซุ้มบันแถลงในแต่ละทิศ ตัวอย่างเช่น เจดีย์วัดพระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม มียอดแหลมเป็นชั้นเชิงอย่างเจดีย์พุทธศาสนามหายานที่จันทิเมนดุตในชวา และเจดีย์วัดพะโค จังหวัดสงขลา มีฐานสี่เหลี่ยมและมีช่องเป็นแถว มีช้างล้อมโผล่ออกมาจากช่องโดยรอบ แบบเดียวกับเจดีย์พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ซึ่งเดิมเข้าใจว่าเป็นเจดีย์แบบลังกา แต่ที่จริงแล้วดูลักษณะส่วนใหญ่น่าจะเป็นเจดีย์ปาละ ถ้าจะเป็นเจดีย์ลังกา ก็น่าจะเป็นพระมหาธาตุนครศรีธรรมราช ซึ่งก็ถูกดัดแปลงไปเสียแล้ว คำถาม 1. ตอนปลายช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ได้มีอิทธิพลของศิลปะใดเข้ามาปรากฏ 2. จิตรกรรมสมัยศรีวิชัย นิยมใช้สีใดเขียน 3. สมัยศรีวิชัยนิยมสร้างสิ่งใด 4. พระพุทธรูปรุ่นแรกที่พบมีอิทธิพลของศิลปะจากที่ใด 5. ศิลปะแบบศรีวิชัยในประเทศไทย ส่วนมากสร้างขึ้นในพุทธศาสนาลัทธิใด
คำตอบข้อที่หนึ่ง เขมร ข้อที่สอง สีที่เขียนเป็นสีดินเหลืองเป็นหลัก ข้อที่สาม นิยมสร้างรูปพระโพธิสัตว์ ข้อที่สี่ อมราวดีและศิลปะคุปตะจากอินเดีย ข้อที่ห้า ลัทธิมหายาน